สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok Online นะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะ โอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะ รองรับทุกระบบเลย ไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเค วันนี้ก็จะมาล่าการ์ดบ้างนะครับผมนะ เปลี่ยน บรรยากาศมาล่าการ์ดกันบ้างนะครับผมนะ โอเค ผมก็ จะไปล่าการ์ดม็อบจะไปล่าการ์ดเปเปอร์นะ ซึ่งตอน stream ผมก็ล่าแต่การ์ดม็อบเตอร์แต่ยังไม่ drop มาเลยนะ ถ้าจะอัดคลิปล่าการ์ดม็อบเตอร์เนี่ยผมว่าคงจะไม่ได้เห็นการ์ดหรอก เพราะมันดูแลน่าจะยากนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปล่าการ์ด เปเปอร์กันนะครับผมนะ ดูว่าจะใช้อีกกี่กรัมนะ ถึงจะ drop มาสักใบหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวไปดูใน map กันเลยแล้วกันครับผม โอเค ไปดันไปเลย ที่ชั้นแรกเข้าไปชั้นสอง แล้วก็วิ่งขึ้นชั้นสามไปเลย สะดวกจัด ไปกดกำ ไปจัดไปกำแรกของเรา เปเปอร์ ค่อนข้างตายยากนะเดิมมันเยอะ ขยะมันแพงไหมแต่ควรจะเก็บขยะมันด้วยป่ะเนี่ย ราคามันแพงไหมเนี่ยเปเปอร์เนี่ยตอนนี้
4.5 เอง
อุ้ยได้อยู่นะ <laughs> งั้นก็ล่าเองเถอะ ถ้าจะซื้อก็ล่าเองเถอะ สมัยซีร่อม 1M ผมยังล่าเองเลยเสียดายตังค์ อุ้ยบอสซามูล่วงไปแล้วนะ มีคนมา ยิงบอสซามูด้วยนะ เฮ้ย มันเปลี่ยนธาตุเหรอ ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ คือเราต้องยิงห่างๆมั้งเปเปอร์นะไปยิงใกล้ๆแล้วมันยิงไม่เข้าอ่ะ อุ้ยมันหายากเอาเรื่องอยู่เนี่ย โอเค เปเปอร์การ์ดมาหน่อยจี้ เอ้ยอย่างเงี้ยยิงไม่เข้าแล้ว ถ้ามันใช้ skill อะไรสักอย่างอ่ะเราจะยิงมันไม่เข้านะ ถ้ายิงไม่เข้านี่เราย้ายตัวเลย มาล่าอะไรล่าการ์ดครับ ผมล่า Card Paper ปกติผมล่ามอบเตอร์นะ เดี๋ยวนี้ Paper มันไม่ค่อยใช้ skill ขี้โกงแล้วอะ ก็มาดิ โอ้โหก็มาเดี๋ยวทำไมมันตีกูแรงจังวะ เอากูตายเลยเหรอวะ ไปดันโอ้โหไปดันโอ้โหไปดันกูแพงด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหมเนี่ย กูเดินเอาดีกว่าวะว่ากูเดินเอาละไม่ใช่ไปดันละ เปลี่ยนใจแล้วเดินดีกว่าที่ไปดันแพงด้วยจะหมดแล้ว โตเขา stream มันหยุด5 วันเนี่ย คือยังไง stream โอ้โหแล้วปีกแดงมาเดินช้าตอนทำคลิปด้วยนะชอบว่ะ จริงๆไม่ควรทำคลิปตอนนี้ว่ะ มันไม่ใช่เวลาใช่ปะ อ้าวโหเข้าไม่ได้ stream 1.5 <laughs> อ๋อ stream 1 วันหยุด5 วันใช่ปะอ่ะธรรมดา stream แบบตามใจอารมณ์ตัวเองอะทำไมอะ เฮ้ยมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับเป็นไงล่ะครับ Card Paper ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ Card Paper ก็ 45M มั้ง โอ้มาแล้วใบเบลเลอร์เลยโอ้โห เอาว่ะมาว่ะ โอเคผมกลับเลยนะผมไม่เอาต่อแล้วนะ <laughs> คือ ผมมาล่าใบเดียวนะก็ดูว่าผมหมดกำไปเท่าไหร่ โอเคผมกดกำที่2นะกำที่2หมดไป6นาที5นาที ก็ประมาณ35นาทีนะได้ Card Paper เลยนะไม่ต้องซื้อนะซื้อมันแพงนะครับผมมาแล้วว่ะ สุดยอด โอเค โอ้สวยเลยสวยเลย โอเคประมาณนี้นะครับผมนะขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมฝากกดถูกใจนะกดติดตามมาด้วยละกันนะครับผมนะโอเคก็35นาทีนะครับผมนะกับ Card Paper นะคลิปวิดีโอนี้โอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ